พี่น้องครับที่เราได้ยินคำว่าดอกเกลือ ผมจะให้พี่น้องได้เห็นกระบวนการทั้งหมดของดอกเกลือที่ทำไมมันผ่านขั้นตอนแบบไหนบ้าง
แตะเอียงนิดๆแล้วก็ลากช้าๆยาวๆ ไปในทิศทางเดียว ผลผลิตโดยเยอะที่สุดที่เคยทำได้อย่างนาทางฝั่งนี้นะคะ เคยได้สูงสุดเนี่ย620 กอง
620 กอง
กองสามเหลี่ยมอะค่ะ
ตอนหนึ่งครั้งนะ
ต่อหนึ่งครั้ง
คือปีหนึ่งทำได้ประมาณ
นานี้ก็ประมาณ 4 ครั้ง
4 ครั้ง 5 ครั้งแล้วแต่
ประมาณในกลุ่มลูกค้าบางเช่นโรงแรมหรือเชฟที่เขาไม่ต้องการกลิ่นอื่นมาปนหรือว่าต้องการเกลือที่สีขาวนะก็ใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเบาแล้วก็จะใช้วิธีการบี้ๆให้เขาแนบไปกับกระทะแล้วก็คอยผัด
อ๋อเหรอฮะ
ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเป็นผง
เรารู้สึกว่าเวลาใกล้แห้งเขาจะร่อนขึ้นนะ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเบานะคะคือคำนี้คือมันจะไม่ได้แบบหนัก
เบาขึ้น ดอกเกลือที่ทำสดๆร้อนๆ ถ้าใครสนใจมาติดต่อที่ร้าน
ยุ้งเกลือบ้านแหลม
ยุ้งเกลือบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีฮะ ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนทานเกลือฮะแต่ผมก็เชื่อว่าพี่น้องจำนวนมากไม่รู้เลยว่ากระบวนการของการผลิตเกลือให้พี่น้องทานนั้น ทำแบบไหนทำอย่างไร ผมอยู่ที่นาเกลือฮะ อยู่ที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี ให้พี่น้องได้เห็นวิถีการทำนาเกลือที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้ทำนาเกลือมาไม่น้อยกว่า 80 ปี หลายชั่วอายุคนจนกระทั่งถึงรุ่นล่าสุดที่เป็นรุ่นปัจจุบันนี้ฮะให้พี่น้องติดตามนะครับว่าขั้นตอนการทำนาเกลือทำแบบไหนบ้างจนกระทั่งได้เม็ดเกลือมาให้พี่น้องได้ ทานครับ น้องครับขณะนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกลือฮะอำเภอบ้านแหลมฮะอยู่ติดกับร้านอาหารยุ้งเกลือฮะเนื่องจากว่าเป็นส่วนที่ทำร่วมกันน้องดานี่เป็นเจเนอเรชันที่ 4 ในการทำนาเกลือ
ทั้งบ้านคือทำนาเกลือมาตลอด 80 ปี แล้วมันจะมียุ้งที่เก็บเกลือเก่า ทีนี้ตัวยุ้งอะค่ะมันพังค่ะแล้วก็นำมาซ่อมแซม renovate ใหม่ แล้วก็เลยทำเป็นร้านอาหาร หลักๆคอนเซ็ปต์ของเราคือการให้ลูกค้าได้มาเรียนรู้เข้าใจบ้านแหลมผ่านอาหาร เครื่องดื่ม แล้วก็ทิวทัศน์ มหาวิทยาลัยนาเกลือ ตรงนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำนาเกลือให้ทุกคนเข้าใจความสำคัญของเกลือสมุทรของไทยว่ามันก็ มีคุณภาพที่ดีไม่แพ้เกลือจากต่างประเทศนะก็คือนาเกลือเราไม่ได้เอาเกลือมาทิ้งไว้ในบ่อแล้วก็รอให้เขาแห้งไปเราจะมีแบ่งนาเป็นหลายๆประเภทนาขังนาแผ่นาดอกนาวางแต่ละนาความเข้มข้นก็จะไม่เท่ากันหน้าที่แต่ละอย่างก็ไม่เท่ากัน
บ่อนี้เรากักไว้นานไหม
ก็ขังน้ำไว้ประมาณ1 สัปดาห์
เมื่อผ่านนาขังไปแล้วก็เข้าสู่
มาที่นาแผ่
การที่จะปล่อยไปสู่นาที่สองที่เรียกว่านาแพเนี่ย มันมีตัวชี้วัดอะไร
ความใสของน้ำค่ะเป็นหลัก
เราดูด้วยสายตาเหรอหรือว่าต้องมีตัว
ดูด้วยสายตาเป็นหลักค่ะ
อ๋อไม่มีเกณฑ์ในการวัด
ใช่หรือว่าที่ถ้าเกิดเป็นในนาเขาอาจจะดูที่ความนิ่งของน้ำ
แล้วเข้าสู่นาที่3
นาที่3ชื่อนาดอก
ชื่อนาดอกนะ
อันนี้เราจะดูที่ความเข้มข้นเป็นหลักแล้วค่ะคือต้องวัดดีกรีของน้ำนาดอกเนี่ยต้องประมาณ25ดีกรีก็อาจจะไว้ประมาณสัก1สัปดาห์หรืออาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับแดดกับลมหลังจากนั้นถึงจะมาที่นาวางก็คือนาที่เราจะได้เกลือนาที่4จะไว้นานที่สุดเพราะว่าพอความเค็มมันเพียงพอสำหรับการเกิดผลึกเกลือแล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ 25-30 วัน
คำว่าดอกเกลือกับเกลือเม็ดมันเป็นยังไงแตกต่างยังไงเสน่ห์มันเป็นแบบไหนทำไมเราต้องยอมเสียเวลาไปช้อน
คือคำว่าดอกมันคือดอกดวงที่ลอยอยู่บนผิวน้ำไม่ใช่เป็นกับเป็นเม็ดผลึกใหญ่เป็นดอกดอก
แล้วดอกเกลือเนี่ยมันก็จะเป็นผิวใช่ไหม
อยู่ลอยอยู่บนผิวน้ำ
เป็นตกตะกอนบนผิวน้ำ
ใช่ค่ะถ้าดอกเกลือนะคะหนึ่งคือเขาเกิดที่น้ำที่ความเค็มน้อยกว่าใช่ไหมคะดังนั้นผลึกเขาจะเล็กกว่าเบากว่าเค็มน้อยกว่าถ้าเทียบกับเกลือเม็ดที่มัน 27-29 ผลึกเขาจะใหญ่เค็มเยอะถ้าสมมติคนที่รักสุขภาพไม่ต้องการโซเดียมเยอะมากอยากกินเค็มน้อยๆหรือกลุ่มคนที่ต้องการรักษารสชาติของวัตถุดิบไม่ต้องการให้เกลือมันมากลบ
มันจะไม่เค็มเกิน
เขาจะไม่เค็มเกินดอกเกลือจะเค็มน้อยกว่าค่ะรสชาติเขาจะกลมกล่อมมีติดหวานนิดๆ
อ๋อเหรอ
ถ้าสมมติเกรด25นะคะเขาจะมีเหมือนกินเข้าไปแล้วมันจะมีหวานๆที่ปลายลิ้น
พี่น้องครับที่เราได้ยินคำว่าดอกเกลือผมจะให้พี่น้องได้เห็นกระบวนการทั้งหมดของดอกเกลือที่ทำไมมันผ่านขั้นตอนแบบไหนบ้างเริ่มต้น ดาเขาบอกว่าเดี๋ยวมาช้อนกันให้ดูก่อน
แตะเอียงนิดๆแล้วก็ลากช้าๆยาวๆไปในทิศทางเดียว
นี่ครับนี่คือดอกเกลือนะฮะที่เราเห็นอยู่นะ แล้วจากนี้ไปเราไปทำอะไรต่อ
อันนี้เราต้องไปคั่วให้แห้ง
หลังจากเมื่อคั่วแห้งเสร็จเรียบร้อยก็ไปใช้การได้
ใช่ค่ะ
นี่ฮะให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่ากระบวนการของดอกเกลือมันเป็นแบบนี้ฮะที่เราได้เห็นว่าดอกเกลือราคาจะแพงกว่าเกลือที่ตกผลึกเป็นเม็ดใหญ่ๆ นี่คือดอกเกลือเมื่อสักครู่ที่เราตักขึ้นมาเราต้องมาตากแดดสักครู่หนึ่งให้มันแห้ง แล้วหลังจากนั้นแล้วเราค่อยไปคั่ว เมื่อคั่วบนกระทะจนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ไปใช้งานได้ตามปกตินะครับ
จริงๆเราต้องใช้ไฟอ่อนๆไฟไม่แรงมากเพราะเดี๋ยวเกลือมันไหม้ในกลุ่มลูกค้าบางเช่นโรงแรมหรือเชฟที่เขาไม่ต้องการกลิ่นอื่นมาปนหรือว่าต้องการเกลือที่สีขาวนะก็ใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเบาเขาก็จะใช้วิธีการบี้ๆให้เขาแนบไปกับกระทะแล้วก็คอยผัด ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเป็นผง
เรารู้สึกเลยว่าเวลาใกล้แห้งเขาจะร่อนขึ้นนะ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเบานะคะคือคำนี้คือมันจะไม่ได้แบบหนัก
เบาขึ้น
ระวังร้อนนะคะ
พี่น้องครับนี่คือดอกเกลือฮะที่ผ่านกระบวนการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เราช้อน ผึ่งแดดไว้จนกระทั่งแห้งแล้วก็มาเข้าสู่กระทะ แล้วหลังจากนี้ไปแล้ว
ก็รอให้เขาแห้งให้เย็นก่อน
ให้แห้งกว่านี้ให้เย็น แล้วก็เข้าสู่
บรรจุเก็บแล้วก็ทานใช้ทานได้เลย
บรรจุเก็บทานได้เลยนี่ครับนี่คือดอกเกลือสุดยอด นี่ครับนี่คือ ดอกเกลือที่ทำสดๆร้อนๆ ถ้าใครสนใจมาติดต่อที่ร้าน
ยุ้งเกลือบ้านแหลม
ยุ้งเกลือบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีฮะ
พริกแกง
อันนี้คือดอกเกลือใช่ไหมฮะอ๋อนี่คือดอกเกลือนะฮะที่เป็นเสน่ห์ของอาหารที่นี่ครับ
ดอกเกลือค่ะดอกเกลือ
เมนูนี้คือ
เป็นอันนี้ผัดลูกรังค่ะ
ผัดลูกลังนะฮะ
อันนี้แกงหลอกค่ะแล้วก็ผัดไอ้คุย
แกงหลอก อันนี้คือเมนูแบบ signature นะ แบบเด็ดของเขาที่นี่ฮะ
อันนี้แหลงแซะเข้ามาแซะเกลือตั้งแต่ตอนประมาณตี 4ครับเขาก็จะมาทำเป็นกองเขาจะมาแซะแล่นแถวไว้แล้วก็กองขึ้นเป็นกองเนี้ยครับเพราะว่าถ้าทำตอนกลางวันนะอากาศมันร้อนถ้าทิ้งไว้มันก็จะเริ่มขาวขึ้นกว่านี้หน่อยเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่สกน้ำเดี๋ยวผมจะค่อยๆเอาน้ำออก จนแห้งเห็นพื้นดินเลยครับ
ในฐานะที่ดานี่ก็คือถือว่าเป็นเจนใหม่ละที่เรียนหนังสือด้วยวิถีของนาเกลือเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็มันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างอย่างเช่นเมื่อก่อนเราจะใช้เป็น แรงงานคน
อืม
ทั้งหมดค่ะอันนั้นยัง save ไว้อยู่เรื่องของการทำพวกแรงหาบอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกการกลิ้งก็จะมีอุปกรณ์ที่มันสะดวกมากขึ้น
สะดวกขึ้นอ๋อแต่
มีเครื่องสูบมีรถ
ได้ข่าวว่าของดานี่ก็พยายามที่จะรักษาหรืออนุรักษ์
ใช่
เป็นอาชีพของคนไทย
ใช่ค่ะเป็นอาชีพหลักของคนบ้านแหลมคือใช้แรงงานคนหาบใช้
คือเป็นข้อตกลงหรือว่าเป็นอะไรพิเศษไหมที่บอกจะต้องเป็นคนไทยเท่านั้น
เป็นสิ่งที่เขาพยายามจะช่วยกันอนุรักษ์ผลผลิตโดยเยอะที่สุดที่เคยทำได้อย่างนาทางฝั่งนี้นะคะเคยได้สูงสุดเนี่ย620กอง
ช่วยกัน 620กอง
กองสามเหลี่ยมอะค่ะ
ตอนหนึ่งครั้งนะ
ต่อหนึ่งครั้ง
คือปีหนึ่งทำได้ประมาณ
นานี้ก็ประมาณสี่ครั้ง
4 ครั้ง 5 ครั้งแล้วแต่
ค่ะประมาณ
ได้พอคำนวณรายได้บวกลบแล้วก็
ค่ะ ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่แค่ว่าพออยู่ได้เงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าดากับคุณแม่ก็เลยมาทำเป็นตัวร้านอาหารเพิ่ม
ไม่ค่อยได้กำไร อืม อ๋อต่อยอดนะ
ใช่ค่ะ
อืม
จะได้ทานอาหารไปด้วยชมวิวไปด้วย
เราไปขายอาหารด้วย
ใช่
ผมก็ถือว่าอันนี้ก็คือวิถีของเกษตรกรนะรายได้ที่มีกำไรขึ้นมาก็คือจากอาหารสังเกตดูว่าวิถีทางการเกษตรนาเกลือมันเป็นจุดแข็งแต่เลี้ยงตัวเอง
<chuckles>
งั้นๆนะแต่ถ้าใครรู้จักต่อยอดอย่างน้องดารู้จักต่อยอดเอาท่องเที่ยวมาผสมมีทั้งคนไทยและต่างชาติ
ใช่ ค่ะ
และเอาร้านอาหารมาผสม ตัวนี้เลี้ยงตัวเองได้นะเมืองไทยเป็นเมืองเกษตร เกษตรคือจุดแข็งอยู่แล้วแต่รู้อยู่เลยว่าลำพังเกษตรอย่างเดียวมันอยู่ลำบากแต่ถ้ารู้จักการต่อยอด
มันอยู่ยากใช่ มีพอได้
อยู่ได้นะฮะ
ใช่
รอบนี้เราได้พาพี่น้องมารับชมขั้นตอนในการผลิตเกลือสมุทรฮะ พี่น้องคงเห็นขั้นตอนต่างๆเยอะแยะหมดเลยแม้แต่การกวาดเกลือการหาบเกลือจนกระทั่งเอาเกลือมากองที่โคกซึ่งสมัยก่อนก็ไปเก็บไว้ในยุ้งฉาง รอบหน้ามีอะไรน่าสนใจติดตามนะครับ